สวัสดีครับผมแป๊กอวองนะครับไม่ได้เจอกันนานเลยนะครับ นอกจากผมจะขับขี่มอเตอร์ไซค์ท่องเที่ยวแล้วนะครับผมยังมีงานอดิเรกอย่างอื่นอีกนะก็คือการ เล่นดนตรีนะครับผม แล้ววันนี้เดี๋ยวผมขอบอกก่อนว่าดนตรีที่ผมเล่นก็คือกีตาร์นะครับ แล้ววันนี้นะครับผมจะมา แกะกล่องไม่ใช่แกะกล่องหรอกแกะพัสดุนะจากเมืองจีนนะครับเป็นอุปกรณ์สำหรับซ่อมกีตาร์นะครับโอเคเรามาเริ่มกันเร็วๆเลย ผมสั่งอะไรมาบ้างนะครับ อันนี้แอบฉีกห่อไปแล้วนะ อ่ะ อันนี้อย่างแรกเลยนะชุดนี้นะครับเซตนี้นะครับ285 บาทนะครับ285 บาทนี้ได้อะไรมาบ้าง อย่างแรกเลยก็คือค้อนตอกเฟรตนะครับผม นี่นะครับ ดูใน Shopee นะครับมันจะดูใหญ่ใหญ่กว่าดูใหญ่มากนะแต่ตัวจริงก็ประมาณนี้ นี่นะครับจะมี หัวสองด้านนะ สี เหลืองๆนี่กับสีดำนี่นะครับ จะเป็น มันเหมือนจะเป็นวัสดุยางทั้งคู่นะครับเล็บมันจิกลงเนี่ย เล็บมันจิกได้นะครับน่าจะเป็น เรื่องของความยืดหยุ่นนะในการตอกเฟรตลงไปนะ แต่ มันเป็นอุปกรณ์เฉพาะของกีตาร์นะซึ่งแต่ผมยังไม่รู้เนี่ยว่าสองด้านเนี่ยมันต่างกันยังไงนะครับตัวไหนนิ่มกว่าแต่เท่าที่ลองเอาเล็บจิกดู ฝั่งสีเหลืองจะดูนิ่มกว่านะครับ นี่นะครับ เป็นค้อนสำหรับตอกเฟรตโดยเฉพาะนะ เดี๋ยวออกไปก่อน ชิ้นต่อไปอันนี้ซองนี้เขาให้มาเลยนะครับเป็นถุงกำมะหยี่ตัวนี้ fret locker นะครับก็คือตัวกระดกเฟรตนะครับ ของดีๆก็จะมียี่ห้อโฮมแลนด์นะ อันนี้ก็แบบตามราคานะครับผมก็ไม่มียี่ห้อ ผมก็ไม่รู้นะว่ามันตรงไหมนะต้องลองกับเช็คเอาไปเช็คกับไม้บรรทัดที่ได้มาตรฐานดู ต่อไปตัว safe fretboard นะครับ มันเอาไว้วางบน fretboard กีตาร์นะครับแล้วเราก็ทำการทำความสะอาด fret อย่างนี้นะครับเพื่อไม่ให้กระดาษทรายหรือตะไบไปโดนตัว fretboard นะ นี่นะครับได้มา2อัน ชิ้นต่อไป อันนี้เป็นน่าจะเป็นหินสำหรับ ลับคมนะครับ3ด้านนี้ความสากเท่ากันนะครับ เป็นเบอร์เดียวกันหมดเลยนะถ้าที่จับดู นี่นะครับใช่มันเป็นเบอร์เดียวกันหมดเลยนะครับ ชิ้นต่อไป นี่ตะไบทำเฟดโค้งนะครับ เอาไว้สำหรับเมื่อเราปาดเฟด เรียบแล้วนะครับ ตัวเฟดก็ตัวนี้นะครับมันจะเป็นร่องตะไบนะ เอาไว้ทำให้เฟดโค้งนะครับ อันนี้เล็กกว่าที่คิดไว้นะ ผมนึกว่ามันจะใหญ่กว่านี้ โอเค นี่ได้ถุงกำมะหยี่มาเดี๋ยวดูชิ้นต่อไป อันนี้ Amazing มาก เป็นตัวไอ้แท่งปาดเฟดนะครับ ซึ่งมันเล็กมาก นะครับเท่าฝ่ามือเนี่ยดูนะ ตอนแรกผมคิดว่ามันจะใหญ่กว่านี้นะก็จะได้ มันจะเป็นเหมือนกับมีกระดาษทรายติดมา4ด้าน ใช่ครับ4ด้านเลย ลืมแจ้งราคาตัวนี้ไปนะ สำหรับเจ้าตัวปาดเฟรตตัวนี้นะครับ อยู่ที่97 บาทนะครับ นี่ผมสั่งร้านเดียวกันหมดนะ จะได้ส่งทีเดียว ชิ้นต่อไปก็คือ เฟรตนิกเกิลนะครับ ในรายละเอียดเขาว่าเป็นเฟรตนิกเกิลนะ ขนาด 2.9 เนี่ยผมว่าน่าจะเป็นจัมโบ้นะ แต่ผมไม่แน่ใจนะ แต่เท่าที่วัดดูเป็นจัมโบ้นะครับ <laughs> โอ้ no ไม่นะ หลุดออกมานะครับ โอเคก็จะประมาณนี้1 2 3ต้องเรียงใหม่แล้ว นี่นะครับ เดี๋ยวดูเนื้อก่อนให้ดูเนื้อ ผมว่านะมันคุณภาพตามราคานะ ตัวนี้72 บาทนะ ไม่น่าจะดีมากนะครับ เท่าที่เห็น แต่เป็นเฟดจัมโบ้เลยครับ นี่นะครับ เนื้อก็ดูเงาดีนะ แต่ผมว่า จากการที่จับดูโลหะนี้รู้เลยนะว่า มันไม่น่าจะทนนะครับ นี่นะครับ ตามราคานะครับจะคิดมากจะซีเรียส โอเค ประมาณนี้นะครับ แล้วเดี๋ยวผมสั่งอ c เซสซอรี่ตัวไหนเกี่ยวกับการ modify กีตาร์การซ่อมกีตาร์แล้วเดี๋ยวผมจะมารีวิวให้ฟังอีกทีนะ โอเคนะครับ ขอบคุณครับ